เมื่อ CNN เล่นใหญ่นะ บิดเบือนข่าวทำให้ไทยเนี่ยดูเป็นผู้ร้ายไปเลย ต้องเงือบเพราะว่าสื่อเกาหลีเขาเข้าข้างไทยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเกาหลีก็เข้าใจสถานการณ์ดี เพราะว่าเขาก็เจออะไรคล้ายๆกันอยู่นี้ไง เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ประมาณนี้ แต่ CNN สำนักข่าว CNN นี่ไม่น่าเลย ตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่เริ่มสงครามชายแดนไทยกับเขมรละ เออ ก็เหมือนจะเข้าข้างเขมรตลอด เป็นแบบนั้น พอไทยเสนอหลักฐานอะไรไปก็ไม่เอา อาจจะเสนอช้าไปด้วยแหละ อาจจะผิดที่ทางผู้มีอำนาจของไทยเอง ก็เหมือนกับว่าเขาเสนอข่าวเรื่องนี้ไปแล้วล่ะ รีบเสนอก่อนยังไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกนะ พอไทยเสนอหลักฐานไปซึ่งมันช้ามาก เขาก็จะมองว่ามันข่าวเก่าแล้วอะจะมาออกทำไม อันนี้คือมุมมองในแบบที่ว่าเข้าข้าง CNN เต็มที่แล้วนะอ่ะแต่ความจริงก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะไม่ใช่ด้วย ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น ก็ช่วงต้นเดือนธันวาเนี่ยล่ะ ประเทศไทยกับหมู่บ้านเขมรทำตัวยังว่าอยู่จักรวาลคู่ขนานก็ปะทุขึ้นอีกคราวนี้ใหญ่โตมาก มากจนถึงขั้นที่ว่ากองทัพไทยต้องเอาเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เนี่ยออกมาโชว์ ฝ่ายไทยนะ ทหารไทยก็ยืนยันว่าเราถูกยิงก่อนนั่นแหละถูกโจมตีด้วยอาวุธหนักมีหลักฐานพร้อม ถูกส่งโดรนมาสอดแนมจนต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ตอบโต้ด้วย เอฟ สิบหก ก็คือการจัดการกับฐานบัญชาการแล้วก็โดรนที่ลุกล้ำเข้ามา เพื่อไม่ให้เรื่องบานปลายไปกว่านี้ พูดง่ายๆก็คือโดนต่อยก่อนแล้วก็สวนกลับให้มันหลาบจำ อันนี้ก็มีหลักฐานชัดเจนนะ ทางการก็ชี้แจงทุกช่องทาง แต่ก็แอบงงอยู่เหมือนกันโจมตีแค่นั้นแล้วก็จบไปเงียบไม่ได้ทำอะไรต่อ แต่ว่าทางฝ่าย CNN แล้วก็สื่อตะวันตกหลายเจ้าเลย เอ็มมันสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่าเนี่ย พอไทยเรามีการสวนกลับด้วย เอฟ สิบหก เท่านั้นล่ะ สื่อทางฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะ CNN ก็พาดหัวประโคมข่าวไปทั่วโลกทันทีในทำนองว่า ประเทศไทยเปิดฉากโจมตีอากาศทางอากาศใส่เขมร แล้วเน้นย้ำว่าไทยน่ะโจมตีทางอากาศ แต่แทบไม่ได้พูดถึงว่าใครเริ่มก่อนอะไรยังไงเลย คือสำนวนโดยรวมเหมือนกับว่าไทยน่ะเริ่มก่อนจริงๆ ไม่ได้มีการบอกก่อนเลยว่าใครเริ่มมาก่อนหรือว่าไทยน่ะโดนยิงมากี่วันแล้ว พาดหัวแบบนี้มันก็เลยเหมือนเป็นการโยนความผิดให้ไทยน่ะเป็นผู้ร้าย เป็นคนที่ไปหาเรื่องชาวบ้านเขาชัดๆ คนไทยก็โกรธดิ ข่าวออกมาแบบนี้ทั่วโลกก็เข้าใจผิดหมดว่าไทยน่ะเป็นประเทศบ้าสงคราม อารมณ์แบบว่าเราเป็นเหยื่อแท้ๆ แต่ทำไมสื่อโลกทำเหมือนกับว่าเราเป็นผู้ร้าย ยิ่งเห็นฝ่ายนั้นออกมาแถลงการรัวๆใส่ความคนไทยทั้งสื่อต่างชาติด้วยแล้วนะยิ่งของขึ้น ทางเขมรก็ดีใจดิอุ้ยสื่อต่างชาติเข้าข้าง แล้วก็บอกว่าสื่อนี้เชื่อถือได้เชื่อถือได้ ใช่ดิก็เพราะว่ามันเข้าข้างเขมร เออแต่ทำไมสื่อโลกระดับนี้ถึงกล้าเล่นข่าวแบบตื้นๆหรือว่าบิดเบือนในสายตาของคนไทย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่ว่าอาจจะมีที่มาที่ไปที่ซับซ้อนกว่าแค่การไม่เข้าใจสถานการณ์ ที่เขามามองกันก็คือต้องยอมรับเลยว่าฝ่ายเขมรนี่เขาเก่งนะเรื่องการเล่นบทเหยื่อ แล้วก็การทำสื่อโฆษณากับสื่อต่างชาติ มีกลไกที่รวดเร็วในการส่งข้อมูลที่สร้างความเห็นอกเห็นใจแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานก็ตาม ส่งไปยังสำนักข่าวใหญ่ๆทั่วโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ทางการไทยนั้นช้ามาก เน้นแถลงการทางเทคนิค เน้นถ่ายภาพดาวเทียม แล้วมันดูไม่ได้หวือหวาเท่ากับว่าฉันโดนโจมตีนะ แล้วสื่อตะวันตกบางครั้งก็มีแนวโน้มที่จะมองประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยสายตาที่ไม่ได้ลงลึก บางครั้งก็อาจจะมีอคติบางอย่างอยู่แล้ว ทีนี้พอมีข่าวร้ายเกิดขึ้นกับประเทศที่คนเหล่านั้นเขาไม่ได้สนใจรายละเอียด ก็เลยเลือกพาดหัวที่มันง่ายแล้วก็ดึงดูด เช่นไทยใช้กำลังเกินกว่าเหตุ เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าการทำข่าวเชิงลึกซะอีก แล้วความน่าสนใจมันต่างกันนะ เขาเลือกที่จะพาดหัวว่าไทยโจมตีทางอากาศ มากกว่าที่จะใช้คำว่าไทยตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองหลังจากถูกยิงอย่างต่อเนื่อง เออ คนอาจจะไม่สนใจไง เอาไทยโจมตีทางอากาศเนี่ยแหละ คนดูมากกว่า นี่คือความเศร้าของวงการสื่อ ดราม่าขายได้ดีกว่าความจริง แต่ทันใดนั้นก็มีชาวเกาหลีหลายคนเลยเข้ามาแสดงความคิดเห็น มีทั้งอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็มีสื่อบางเจ้านะ เขาเข้าข้างไทยครับ เขาก็จะวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาออกมาแสดงความคิดเห็นว่าทำไมมีแต่ฝ่ายไทยล่ะที่โชว์หลักฐานทางทหาร ภาพถ่ายดาวเทียม ในขณะที่อีกฝ่ายนะมีแต่คำพูด แล้วมีหลายคนนะเกาหลีที่เขาเข้าใจในภูมิภาค เขาอาจจะเคยมาทำธุรกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ ก็เลยมองสถานการณ์ด้วยสายตาที่เป็นกลาง มากกว่าสื่อตะวันตก แล้วก็เข้าใจกลเกมการเมืองในภูมิภาคนี้ได้ดีกว่า คือก็จะว่ากันตามหลักฐานนั่นแหละ แต่ทีนี้พอดูหลักฐานแล้วก็เลือกที่จะเข้าข้างไทย การที่คนเกาหลีออกมาพูดความจริงที่สอดคล้องกับหลักฐานของเราเนี่ยทำให้คนไทยรู้สึกเหมือนกับว่าได้รับการยืนยันนะ ว่าสิ่งที่เราพูดนั้นคือความจริง ภาพลักษณ์ของเราก็กำลังจะถูกทำลายด้วยสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง CNN แบบนี้ การที่ทางเกาหลีมาช่วยพูดก็เลยกลายเป็นความประทับใจระดับชาติกลายเป็นกระแส เดี๋ยวเขมรรู้เรื่องก็จะแบนเกาหลีอีก ก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะแบนไปหน่อยนึงแล้วที่ว่าเกาหลีเขาสั่งทหารเข้าไป แต่ว่าความเสียหายมันก็เกิดขึ้นมาแล้วเนาะ จากที่สื่อตะวันตกเขาทำแบบนี้ ภาพลักษณ์ไทยในเวทีโลกก็ถูกบั่นทอนลง ไม่ว่ารัฐบาลไทยจะชี้แจงยังไง พาดหัวข่าวของ CNN ก็ได้สร้างความเข้าใจผิดไปแล้ว ในสายตาของนักลงทุนกับนานาชาติที่ไม่ได้ติดตามรายละเอียด พวกเขาก็จะจดจำแค่ว่าไทยใช้ความรุนแรงก็กระทบต่อความน่าเชื่อถือแล้วก็ภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว สิ่งที่ตามมาก็มีเรื่องของความตึงเครียดด้วยในภูมิภาค ส่วนหนึ่งที่เชื่อข่าวเขมรแล้วก็เกลียดไทยก็มี แต่มีบางส่วนที่พยายามจะหาสื่อต่างชาติดูบ้างว่า เอ๊ะมันจริงไหมนะ อย่างที่สื่อเขมรออกข่าว ดันกลายเป็นว่าเข้าข้างเขมรซะอย่างนั้นอ่ะ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนสนับสนุนทางความคิดว่าไทยน่ะผิดไทยน่ะไม่ดี เขมรก็เลยเกลียดไทยมากกว่าเดิม ก่อนหน้านี้เราก็เคยบอกเขมรนะว่าให้ติดตามสื่อจากที่อื่นบ้างที่ไม่ใช่ในเขมร เออจะได้รู้ความจริง ทีนี้เป็นไงล่ะ สื่อจากที่อื่นมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ CNN กับ บี บี ซี นี่ตัวดีเลย จากการที่สื่อตะวันตกบิดเบือนข่าวเข้าข้างเขมรแบบนี้ สิ่งที่ตามมาแน่นอนเลย เขมรเห็นว่าเฮ้ยเขาเข้าข้างเรา ก็จะใช้กลยุทธ์ พี อาร์ นำทหารตามมากขึ้นไปอีก เพราะว่าได้เห็นแล้วว่าวิธีนี้มันสร้างความได้เปรียบขนาดไหน ไทยได้อาจจะกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาสื่อโลกต่อไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังไม่ปรับปรุงกลไกการสื่อสารกับนานาชาติ คนไทยหลายคนพยายามทำแล้วเต็มที่แล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูน่าเชื่อถือกับทางผู้นำเป็นคนทำ แล้วถ้าไทยยังโดนกล่าวหาซ้ำๆว่าใช้กำลังเกินกว่าเหตุ ก็อาจจะทำให้นานาชาติที่ไม่ใช่เกาหลีนะ ก็เริ่มที่จะมองข้ามหลักฐานของไทย อ่าตอนแรกอาจจะเห็นดีด้วยแหละ แต่ทีนี้พอสื่อตะวันตกเขาเสนออะไรแนวๆนี้บ่อยๆก็ หลักฐานของไทยเหรอไม่สำคัญแล้ว ทีนี้ก็จะไม่มีใครกล้าเข้ามาไกล่เกลี่ยอย่างจริงจังอีกต่อไป แล้วไทยก็อาจจะต้องยืนสู้กับภาพลักษณ์ที่ถูกทำลายเพียงลำพังแบบนี้แหละ ก็นี่ไงใช้วิธีอดทนมานานแล้วดูเหมือนมันจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่นะ มันไม่ดีอย่างที่คิด น่าจะเริ่มเปลี่ยนวิธีการได้แล้วไหม เลิกเลิกเป็นฝ่ายตั้งรับสักที แต่ก็ไม่รู้นะเขาอาจจะวางแผนทำอะไรกันอยู่ก็ได้ เอ๊ะ เพื่อนๆคิดว่าไงกับเรื่องนี้ครับ ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ